สวัสดีครับ ผม Sales Boss นะครับ จากเบนซ์ BKK กาญจนาภิเษกครับ วันนี้นะครับผมมีรถทดลองขับนะครับ ป้ายแดงนะครับ มานำเสนอนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ จะเป็น Mercedes-AMG นะครับ GLA สามสิบห้า โฟร์ แมติก นะครับผม คันนี้นะครับ ตอนเป็นรถใหม่นะครับผมราคาเต็มอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับผม แต่ว่าสำหรับคันนี้นะครับ วันนี้ผมมาเสนอขายเพียงแค่สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คันนี้นะครับเป็นป้ายแดงนะครับ ได้ดอกเบี้ยเรทเดียวกับรถใหม่นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเลขไมล์นะครับที่วิ่งมาค่อนข้างน้อยเลยนะครับ สภาพใหม่มากเลยนะครับ คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ แปดร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมมาพร้อมกับ warranty นะครับที่เหลือยาวๆ ถึงวันที่ หนึ่ง นะครับเดือน แปด ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมพามาชมรายละเอียดคร่าวๆ แล้วก็สภาพของตัวรถกันเลยครับ สำหรับ Mercedes-AMG GLA สามสิบห้า คันนี้นะครับผมก็แน่นอนครับผมก็จะเป็นชุดแต่ง AMG Body Styling รอบคันนะครับผมแล้วก็ที่พิเศษเลยนะครับที่จะรู้ว่าคันนี้เป็น GLA สามสิบห้า ก็คือตัวกระจังหน้านะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ Radiator Grille นะครับผมก็จะเป็นกระจังหน้าแบบตั้งๆนะครับผมกันชนหน้านะครับจะเป็นดีไซน์สปอร์ตนะครับผมเป็น ดีไซน์แบบ AMG นะครับด้านหน้าก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับหกจุดนะครับผมส่วนไฟหน้านะครับคันนี้ก็จะให้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี High Performance มานะครับผมก็ตอนกลางวันก็จะมี Daytime วิ่งเป็นเส้นด้านบนอย่างนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผม สำหรับล้อแม็กนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็ก AMG นะครับห้าก้านคู่นะครับผมตัวนี้ก็ให้ล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วมานะครับผมยางด้านหน้าเนี่ยจะให้ขนาดอยู่ที่ สองสามห้า นะครับทับ ห้าสิบ แซด อาร์ สิบเก้า นะครับผมแล้วก็จะสังเกตได้เลยว่าเบรกตัวนี้ก็จะเป็นเบรก AMG นะครับผมจะเป็นเบรก High Performance นะครับผมพร้อมจานเจาะรูที่สามารถระบายความร้อนได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับโลโก้ตรงแก้มนะครับก็จะมีโลโก้ Turbo โฟร์ แมติก นะครับผมซึ่งจะบ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ โฟร์ แมติก สำหรับรายละเอียดด้านข้างนะครับ กระจกข้างก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้นะครับผมก็เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยสวยงามมากๆเลยนะครับผมระบบ กุญแจนะครับแน่นอนว่าเป็นแบบ keyless go นะครับถ้าเราพกกุญแจอยู่ติดตัวนะครับก็สามารถแตะตรงนี้นะครับเพื่อล็อกรถหรือว่าแค่สอดมือเข้ามาที่เบ้ามือจับแบบนี้นะครับก็สามารถปลดล็อกรถได้เลยครับสำหรับล้อหลังกันบ้างครับ สำหรับล้อหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กแบบ AMG เหมือนกันนะครับผมขนาด สิบเก้า นิ้ว รุ่นนี้นะครับล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยขนาดยางเท่ากันก็คือ สองสามห้า นะครับทับ ห้าสิบ แซด อาร์ สิบเก้า นะครับผม เรามาดูด้านหลังกันบ้างครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าสวยมากๆรอยขนแมวยังแทบจะไม่มีเลยนะครับผมเรื่องอุบัติเหตุไม่ต้องเป็นห่วงครับคันนี้ไม่มีเฉี่ยวชนเลยนะครับผมเพราะว่าคันนี้นะครับรถเนี่ยจะถูกกลับไปที่โรงงานเพราะว่าเนื่องจากกระจกลายเส้นของรุ่นนี้ครับหมดอายุก็เขาก็ไปทำเรื่องต่ออายุมาเรียบร้อยแล้วก็เพิ่งกลับมานะครับผมก็กลับมาก็ปลดขายเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ใช้งานต่อแล้วนะครับผมสำหรับด้านหลังนะครับก็จะเป็น ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยจะเป็น วงกลมแบบนี้นะครับผม แล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นโลโก้ เอ เอ็ม จี นะครับผมส่วนด้านขวาก็จะเป็นบอกชื่อรุ่นนะครับเป็น GLA สามสิบห้า นะครับผมกันชนด้านหลังเนี่ยก็จะให้อารมณ์สปอร์ตมากๆเลยนะครับผมมาพร้อมกับท่อคู่นะครับทรงกลม นะครับตัวนี้ก็จะ ให้อารมณ์แบบว่ารู้ๆเลยว่าตัวนี้เป็น GLA สามสิบห้า นะครับผมถ้าเป็นตัว GLA สองร้อย ก็จะเป็นท่อทรงสี่เหลี่ยมนะครับผมแล้วก็ diffuser ด้านล่างตัวนี้นะครับก็ให้มาพร้อมนะครับผมเพื่อจัดเรียงอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้น ฝาท้ายนะครับแน่นอนว่ารุ่นนี้นะครับก็จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับระบบ Hand Free Access นะครับถ้าเรามีกุญแจติดตัวเราสามารถใช้เท้าเตะเปิดปิดได้นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับพื้นที่เก็บสัมภาระก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะมี ที่บังของมาให้ด้วยนะครับผมก็สามารถกันแดดกันอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับแต่ว่าเวลาเราปิดฝาท้ายก็มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผมก็จะบังพอดี นะครับผมสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือสามารถกดที่กุญแจแล้วก็สามารถใช้เท้าเปิดปิดได้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในกันบ้างครับภายในนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับเย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นผ้าไดนามิก้านะครับไมโครไฟเบอร์นะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะผสมกันนะครับจะมีหนังอันติโก้อยู่ตรงปีกด้วยนะครับผม เลขไมล์นะครับคันนี้วิ่งมาเพียงแค่แปดร้อยยี่สิบหกกิโลเท่านั้นเอง นะครับผมใหม่มากๆเลยนะครับ ส่วนระบบเครื่องเสียงตัวนี้ก็จะเป็นระบบใหม่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับผมสามารถ touch screen ได้นะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องเสียงตัวนี้ก็จะให้มาเป็นแบบ Burmester นะครับผมให้เสียงที่ดีมากๆเลยนะครับผมระบบ Mercedes Me Connect มีครบครับผมพวงมาลัยทรงท้ายตัดสไตล์ เอ เอ็ม จี นะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าใช้มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างครับ ครับแล้วก็สำหรับเครื่องยนต์ของ GLA สามสิบห้า คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ เบนซินนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเทอร์โบนะครับผมแรงม้าที่ให้มานะครับคันนี้ให้แรงม้ามาสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยหก แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับแล้วก็คันนี้น่ะจับคู่กับเกียร์ แปด สปีดนะครับผมเป็น ดี ซี ที Dual Clutch ด้วยนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะให้เกียร์มาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็เวลาขับขี่นะค่อนข้างที่จะสนุกมากเลยนะครับผมย้ำอีกทีนึงสภาพสวยมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่ารถเนี่ยมีแค่คันเดียวนะครับผมก็สำหรับรายละเอียดของราคานะครับย้ำกันอีกทีนะครับราคาอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมได้เป็นป้ายแดงเรทดอกเบี้ยเหมือนกับรถใหม่นะครับผมแล้วก็ warranty เหลือถึงวันที่ หนึ่ง เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เหลือยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อบอสได้เลยครับโทร ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ ห้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี บอสสุภะ บี โอ เอส เอส จุด เอส ยู พี เอ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากเปลี่ยนรถ อยาก turn รถนะครับ มาเปลี่ยนเป็น GLA35 คันนี้ หรือว่าเป็นรถเบนซ์รุ่นอื่นๆนะครับผมผมยินดีรับทุกรุ่น ทุกยี่ห้อเลยนะครับ ให้ราคาสูงยังไง add ไลน์หรือโทรมาเช็คราคาสอบถามรายละเอียดก่อนได้ครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ